One two three สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับนัท Duo Gamer นะครับ ชายหนุ่มหน้าตาดี มีเรือขับ โทรศัพท์เล่นไลน์ได้อ่า มุกอะไรของกูวะเนี่ยโอ้ อ่าวันนี้เราจะมาวันนี้เราก็จะมาสอน ใช้ Hamachi อืม อย่างแรกนะครับ ต้องก็ต้องไปโหลด Hamachi ก่อน ไปโหลดมาไปไปโหลด Hamachi search Google เลยว่า Hamachi H A M A C H I เวอร์ชันขอเวอร์ชันใหม่ๆนะครับ เวอร์ชันเก่าๆผมไม่รู้ว่าไม่ไม่เคยเห็นหน้าตาแม่ง อ่าก็เข้าไปเว็บนี้ก็ได้เว็บหรือเว็บไหนขอเวอร์ชันใหม่ๆแล้วก็คลิกดาวน์โหลดนี่เลยตรงนี้ดาวน์โหลด บางคนอาจจะแบบสงสัยว่าผมต้องบอกทำไมว่าโหลดตรงไหนเพราะแบบเคยเคยมีคนมาถามผมแล้วไงว่าแบบโหลดตรงไหนแต่ที่มันก็อยู่ข้างๆนี้ ไม่ดูวะ ผมก็ไม่เข้าใจ แล้วก็เข้าไปไหนวะ อ๋อโหลดมาแล้วโหลดมาแล้วเราได้ไฟล์มาแล้วแล้วก็ มันลง รันรันดิเว้ย ภาษาอังกฤษ ดึง create shortcut อันนี้ก็เป็นไดเลือกไดลง ตัวนี้ไม่ต้องยุ่งอะไรแม่ง แล้วก็รอแป๊บเดียว โปรแกรมนี้ดีหน่อย เออลืมบอกไปวันนี้อันนี้เป็นโปรแกรมแบบ เรื่องไงวะ โปรแกรมจำลองวงแลนนะครับ งงงงเลยวงแลนคืออะไรแลนคืออะไร ไปหาไปหาอ่านกันเอาเองนะครับผมขี้เกียจอธิบายแล้ว <laughs> อ่ามันเอาไว้เล่นเกมแบบพวกผ่านวงแลนกันอย่างเงี้ย อืม อ่ะกดเลย เป็นโปรแกรมจำลองวงแลน อย่างแรกนะครับก็เข้ามาแล้วก็มันจะขึ้นหน้าอย่างนี้ อย่างแรกเราก็ต้องเปิดสวิตช์จึ๊กอ้อ ตั้งชื่อตั้งชื่อตั้งชื่อ นัด Duo Gamer Duo Gamer เอ้ยไม่ทุย เฮ้ยต่อใจเลยดิช้าใจร้อนนะมึง เออแล้วก็มานี่ เอ่ออันบนนี่คือ ทุย อันไอ อันนี้คือ คีย์วงแลนนะครับ คีย์แบบคีย์วงแลนเราอะ แต่อันนี้คือแบบจอยของวงแลนแบบสมมติเรามี ไอ ดี วงแลนเนี่ย แบบเขาให้มา ไอ ดี แล้วก็ password เราก็จอยอย่างนี้แล้วก็ใส่ไปมันก็จอยเข้าไปในวงแลน อีกอันก็จะเป็นอันบนก็จะเป็นคีย์ เป็นสร้างวงแลน อ่าชื่อวงแลนอะไรเด Duo Gamer เออประชาสัมพันธ์ ที เอส ใหม่นะครับ ผมมี ที เอส ใช้แล้วนะครับ Duo Gamer เนี่ย คือแบบใครเล่นเกมอะไรแล้วแบบ อยากมีไมค์คุยกันก็ เอ้ยทุยมีไมค์แล้วก็อยากแบบ หาที่สุมหัวคุยกันก็ ที เอส ผมก็มีนะครับ มาขอห้องกันได้นะครับ นี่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 เอ่อ ไอ พี นี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ลิงก์ในตรงรายละเอียดแล้วกัน นี่ลิงก์นี้ลิงก์นี้ duo dot ts สาม sv dot com yeah <laughs> อ่า ก็ใครแบบไม่ได้เล่นเกมหรือแบบ แบบผ่านชีวิตไม่เยอะมรสุมชีวิตแบบอยากระบายก็มาระบายกันได้นะครับ ใน ที เอส นี้นะครับ หรือถ้าแบบ มีเรื่องหาเหวเหี้ยอะไรจะมาบ่นจะมาด่าจะทะเลาะเออจะแบบติดต่อได้หมดครับ <laughs> ก็ เรามาต่อเลยดีกว่าเราตั้งชื่อ ไอ ดี แล้ว แล้วตั้ง password เอาเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ้าว หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอเค อ่า อืมอีกอันเป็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 นอ๋ออีกอันนึงผมผมจะสอนจอยเซิร์ฟเวอร์ ก็อันนี้เราได้ได้วงแลนมาแล้วนะครับ ก็เวลาจะให้คนเขาจอยเข้ามาก็เป็น ก็ให้รหัสเขาให้ ไอ ดี เนี่ยไอตรงชื่อเนี่ยไอ Network ไอ ดี Network ไอ ดี แล้วก็ password ไป ถ้าคนที่จะจอยก็เลือก Network เลือกจอย แล้วก็ ไอ ดี ก็ทุยแล้วก็ Network ไอ ดี ที่พูดเหมือนคนเมาเลยกู แล้วก็ตั้ง password หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหรืออาจจะตั้งหาเหวอะไรก็ได้นะครับ อ่าอะไรอย่างนี้ เฮ้ยทำไมแดงโธ่ ทำไมแดงอ่ะ เฮ้ย พากูหน้าแตกเลยฮะ เฮ้ยอยู่ จะปิ๊งไม่ได้ด้วย อ๋อเออสงสัยผมอยู่ในแบบคล้ายๆไง แบบผมใช้ Visual เนี่ยไอ้ Visual พี ซี มันน่ามีปัญหาแหละ ถ้าแบบไม่มีปัญหาอะไรก็มันจะขึ้นสีนี้นะครับสี สีเนี้ยไอ้ เรียกสีเขียวเออไอ้เหี้ย เออสีเขียวอย่างเงี้ยคุณกิ๊กซ่าอย่างเงี้ยเออ ก็โปรแกรมนี้ก็ได้แบบส่งข้อความหากันได้ด้วยนะครับ นี่อย่างนี้อย่างนี้ คุณกิ๊กซ่า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวรอเขาตอบกลับมา อ่าอันนี้ก็ส่งข้อความได้นะครับเดี๋ยวเขาจะตอบกลับมานะไม่นานนะครับ หรือเขาไม่อยู่ หรือเขาก็อยู่ดิ อ้าวมึงไม่ตอบพระทากูหน้าแตกนะมึง เออ ก็มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับสีสีเขียวอย่างนี้ เออสีเขียวอย่างนี้ก็แสดงว่าใช้ได้แล้ว คือแบบเราอยู่ในวงทุยเราอยู่ในวงแลนเดียวกันแล้ว อืม part ต่อไปผมก็จะเป็นการสอนใช้ ตั้งไอ้นี่ดิ เอ่อ นั่ง เขาไงอะ setting อินเทอร์เน็ตให้แบบไอ้ setting วงแลนเนี่ยให้มันแบบ แลนกันได้อะอย่างเกมของไอของเกม Zero the Third ใช่วะ เออ Zero the Third หรือ Zero ไอ วี ก็ใช้ได้เหมือนกัน ก็เอาไปดูกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมนะครับ ดูดูมันไอ้แคสสนุก เอ้ยไม่ใช่ ทุย เอ่อ ดูสนุก ดูมัน ดู Duo Gamer ครับผม